สภาพก็สวยนะ สวยงามนะครับ แล้วก็ได้นี้ด้วย ได้เหรียญนางกวักมาด้วย ได้เหรียญนางกวักหนึ่งเหรียญนะครับ นางกวักหลวงปู่ผางหายากมากเลยนะครับ นี่สภาพ สวยๆเลยนะครับนี่สภาพปิ้งเลยนะเลยนะครับ อืมสภาพ แล้วก็ สวยมากเลยนะครับ แก้วฟ้าบูชามา สามพันห้าร้อย นะครับ องค์เดียวแค่นี้แหละ เล็กๆแค่นี้แหละ แต่ว่าสภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ สวยมาก สวยมากเลย อืม วัดป่ามัญจาคีรีนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ นางกวักหลวงปู่ผาง อันนี้นางกวักหลวงปู่ผาง นะครับ สวยมากนะครับ ใช่อะไรหรอคือว่า เอาคือไม่เก็บไว้นะครับ นี่เหรียญไวโอลิน อันนี้หลวงปู่ผางนะครับ สวยมากเลยนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับ กระไหลทองลงยา นะครับ สวยมาก ส่วนนี้เหรียญ เหรียญปีสิบเจ็ดนะครับผม เหรียญปีสิบเจ็ด เหรียญเข็มงอ เข็มหัก เข็มงอนะครับ เหรียญประสบการณ์นะครับ หลวงปู่ผาง บล็อก บล็อกนิยมนะครับห้าแตกนะครับ นี่แก้วฝาก็บูชามาแพงเหมือนกันนะครับ สามพันนะครับ องค์เดียวนี่แต่ว่าสภาพสวย สวยมากนะครับ คือว่าเราเก็บเราต้องเก็บของสวยๆอย่างที่เขาว่านั่นแหละครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบเหรียญหลวงปู่ผางกันแต่ว่าหน้ายาวนะครับ นี่เลี่ยมก็เป็นเลี่ยมโบราณนะครับเลี่ยมโบราณ เลี่ยมกรอบโบราณนะครับ อันนี้หลวงปู่ผาง ของแท้นะครับหน้ายาวหกจุด อันนี้ก็เลี่ยมโบราณนะครับ สภาพนี้สวยปิ้งเลยนะครับ สมกับราคานะครับ <laughs> แก้ฝาบูชา สามพัน บาท เหรียญไวโอลินนี้ก็ สวยปิ้งเลยครับ อันนี้บูชามา แปดร้อยนะครับเหรียญไวโอลิน อันนี้ชกชก นี่เหรียญหลวงปู่ผางแต่ว่าชกชก อันนี้ ออกวัดป่ามัญจาคีรีนะครับ สร้างปีสิบสี่นะครับสร้างปีสิบสี่วัดป่ามัญจาคีรี นะครับ สวยมากนะครับ สร้างปีสิบสี่มัญจาคีว่าสร้างปีสิบสี่วัดป่ามัญจาคีรีครับ ด้านล่างก็จะเป็นชอกอแล้วก็มียันนะครับผมมียันอยู่ตรงใต้ใต้ฐานตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ มียันด้วยครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญชอทอนะครับ ชอทอกระไหลเหรียญอัปปาก้านะครับเหรียญกระไหลเงิน นี่ครับมันก็จะเป็นชอทออยู่ข้างใต้ฐานแล้วก็จะมียันด้วยนะครับผม นี่สร้างปีสิบหกนะครับ สมัยหลวงพ่อโสสร้าง ศาลา อันนี้เป็นเหรียญกระไหลทอง ชอทอเหมือนกันนะครับหายากนะครับสภาพสวยๆปิ้งแบบนี้นะครับ อืมก็จะมียันเป็นชกเออชอทอนะครับ ปีสิบหกนะครับ อืม ส่วนนี้พระแก้วฟ้าได้มา อันนี้ก็ได้มานะครับ อันนี้เหรียญ เหรียญจอบหลวงปู่ผางนะครับ อันนี้เหรียญจอบหลวงปู่ผาง สภาพก็ พอใช้ได้นะครับ หายากอยู่นะครับ เหรียญจอบหลวงปู่ผางนะครับ อันนี้ออกจากบ้านสวนหม่อนนะครับ บ้านสวนหม่อน บ้านสวนหม่อน ตำบลสวนหม่อน อำเภอบัญจา จังหวัดขอนแก่น ออกจากวัดป่า วัดป่าบ้านสวนหม่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ปีสิบห้านะครับ เหรียญจอบปีสิบห้า มีหูด้วยนะครับ มีหู คือเก็บสะสมไว้นะครับ เก็บสะสมไว้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแก้วฟ้าได้องค์นี้มา คือว่า ถูกใจมากนะครับ <laughs> ถูกใจมากเลย เดี๋ยวได้เหรียญได้ พระหลวงปู่ทวดมา ถ้าได้พระหลวงปู่ทวดมานี่ก็คือผมแก้วฟ้าสุดยอดนะครับ ก็เลย ก็เลย ทอง อันนี้ก็ยอดสวยเหมือนกันครับ ของที่นางกวักกับล็อกเก็ตของพระแก้วฟ้า คือพระแก้วฟ้าเอา เอาสององค์นั้นแลกกับ เหรียญภูธรเหรียญนวภูธรนะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับเหรียญ <laughs> ที่เหรียญนางกวักที่เลี่ยมทองอ่ะพระแก้วฟ้า เอาปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยไปแล้วทั้งล็อกเก็ตด้วย นู่นตอนนี้อยู่ชัยภูมินั่น เซียนชัยภูมิเอาไปแล้วนะครับ อันนี้พระแก้วฟ้าเลยไปหาเอามาใหม่ก็เลยจะไปเลี่ยมเอาไปเลี่ยมทองใหม่ นั่นแหละครับ มีเงินนั่นแหละถึงจะไปเลี่ยมทอง แม่นก็เลี่ยมเงินลงยานะครับ เลี่ยมเงินลงยาก็สวยนะครับนี่เหรียญนางกวัก เก็บไว้นะครับ ล็อกเก็ตกับ <laughs> ล็อกเก็ตกับนางกวักเลี่ยมทองนั้นลอยแล้วลอยไปแล้ว มีคนเอาไปแล้ว เอาของมาแลกคือเอาของมาแลกครับเขา เขาของมาแลกแก้วฟ้าก็เลยเอาให้ไปเลย แลกเหรียญนวะเอานวะมาแลก นวะเหรียญภูธรเนื้อนวะมาแลกแก้วฟ้าเลยให้เขาไปเลย <laughs> เลยเก็บเหรียญภูธรไว้นะครับ แต่ว่าพูดถึงไม่ชอบหรอกแต่ว่า ยังไงล่ะมันก็จำเป็นเนาะมันก็ต้องเก็บไว้ <laughs> เอาวันนี้แค่นี้นะครับพระแก้วฟ้าก็เอาตั้งใจจะเอาหลวงปู่ทวดมาให้ชมเฉยๆนะครับ ตั้งใจจะเอาหลวงปู่ทวดมาให้ชมนะครับ คือว่าได้มาใหม่สวยงามนะครับ เอาไป มีเงินก็ไปเลี่ยมเอาไปเลี่ยมเงินไว้หรือเอาไปเลี่ยมกันน้ำหรือเอาไปเลี่ยมทองก็ได้ขึ้นขึ้นคอนะครับติดตัว นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหายากนะครับไม่ได้หาได้ง่ายๆนะเนี่ยครับรุ่นนี้ เอาแค่นี้วันนี้แค่นี้นะครับผม ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผม นะครับผม บ๊ายบาย